ครับก็จะเป็นการเอา กรองน้ำมันเครื่องนะครับ เราหมุนออกแล้วนะครับ มันก็จะไปค้างตรงนั้น ซึ่งเราไม่สามารถเอาลงข้างล่างได้นะครับ หรือเอาลงได้มันก็ยากนะครับ เทคนิคก็คือให้เอาออก ฝั่งด้านขวามือนะครับ คือตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับจะใช้มือล้วงลงไปเลยนะครับ ข้อดีของการถ่ายน้ำมันเครื่องตอนเครื่องเย็นก็คือน้ำมันเครื่องมันจะไม่เลอะกับกรองเครื่องนะครับ แต่ถ้าจะถ่ายตอนเครื่องร้อนเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับนั่นคือขึ้นมาได้ง่ายนะครับเนี่ย ถ้าเราถ่ายตอนเครื่องร้อนน้ำมันจะเลอะกรองเครื่องนะครับแล้วก็ขึ้นมาด้านนี้นะครับ ครับผม ก็ประมาณนี้นะครับ การถอดกรองเครื่องไม่ง่ายไม่ยากนะครับ เพื่อนๆสมาชิกก็สามารถทำเองได้นะครับ ประหยัดค่าใช้จ่ายเยอะ นะครับ แล้วก็ข้อดีของการถ่ายน้ำมันเครื่องเองก็คือเราสามารถ ทิ้งไว้ได้นะครับ หลายชั่วโมงเพื่อให้น้ำมันเครื่องมันไหลลง ข้างล่างได้หมดหรือไหลออกจากระบบไหลออกจากอ่างน้ำมันเครื่องได้หมดจดนะครับ ให้ออกได้เยอะมากที่สุด นะครับ แต่ถ้าเราเข้าร้านนะครับ เขาก็ทำให้เราแป๊บเดียวเพราะว่าเขาก็มีคิวยาวเนาะนะครับ ฉะนั้นการถ่ายน้ำมันเครื่องให้หมดจดก็เป็น สำคัญอย่างหนึ่งนะครับ ที่เรา ไม่ควรมองข้ามนะครับ แล้วก็ ชนิดน้ำมันเครื่องเกรดน้ำมันเครื่องนี้นะครับ